คือบอกเลยว่าแบบถ้าใครที่แบบได้เบสเป็นแฟนนี่คือแบบโชคดีคือบอกเลยว่าแบบถ้าใครที่แบบได้เบสเป็นแฟนนี่คือแบบโชคดีคือบอกเลยว่าแบบถ้าใครที่แบบได้เบสเป็นแฟนนี่คือแบบโชคดี
แพทริกลั่นเอง ใครได้เป็นแฟนสาวเบสโชคดีมากๆ งานนี้ฟินกันทั่วด้อม ล่าสุดหนุ่มแพทริก ปวริศได้ไปถ่ายรายการคาปากของสาวนุ่น เรียกได้ว่าเป็นกระแสตั้งแต่ยังไม่ได้ออนเลยทีเดียว เพราะแต่ละคำพูดที่สาวนุ่นตัดมาก็ทำเอาเกิดดราม่ารัวๆ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นกระแสที่ดีมากๆ เพราะสาวนุ่นได้ตัดมาตอนสัมภาษณ์หนุ่มแพทริก ปวริศหรือแพทริก The One You Know โดยมีจังหวะที่ตอนนี้สาวนุ่นได้ถามว่ากำลังจิ้นกับใครอยู่ ซึ่งหนุ่มแพทริกก็ตอบชัดว่าเป็นสาวเบส แถมยังชื่นชมสาวเบสอีกว่าใครที่ได้สาวเบสเป็นแฟนเป็นคนที่โชคดีมากๆ ซึ่งงานนี้เองแฟนคลับก็อยากดูแล้วล่ะคะว่าหนุ่มแพทริกจะพูดคำว่าเบสกี่ครั้งกัน น่าจะเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆ ยังไงทุกคนก็รอดูรายการคาปากของสาวนุ่น ซึ่งจะปล่อยในวันที่ 10 ธันวาคมนั่นเองค่ะ มั่นใจค่ะว่าแฟนคลับทั่วด้อมจะต้องฟินอย่างแน่นอน และต้องมาชื่นชมสาวนุ่นที่เลือกคำถามออกมาได้เป็นอย่างดี และจะได้ทราบทุกมุมของหนุ่มแพทริก ซึ่งมั่นใจค่ะว่าจะต้องมีอีกหลายมุมที่แฟนด้อมไม่รู้อย่างแน่นอน ก็ขอให้สาวนุ่นล้วงลับมาให้แฟนคลับได้ทราบกันด้วยนะคะ เพราะตอนนี้บอกได้เลยว่ารอดูเลยค่ะ นัดรอดูรายการคาปากพร้อมกันวันที่ 10 ธันวาคมนะคะ แต่ตอนนี้ก็ขอให้หนุ่มแพทริกเป็นหนุ่มที่โชคดีทำคะแนนชนะใจสาวเบสสักทีค่ะ ฉะนั้นวันปีใหม่ที่จะถึงนี้ก็ขอให้หนุ่มแพทริกตามสาวเบสเป็นการเซอร์ไพรส์ถึงเกาหลี มั่นใจค่ะว่าจะต้องได้ใจสาวเบสไปเต็มๆ ไม่ต้องไปดูแลน้องก็ได้นะคะ เพราะสุดท้ายแล้วน้องๆก็โตกันแล้วก็มาดูแลสาวเบสและเป็นกำลังใจให้สาวเบส พร้อมทั้งมาถ่ายคลิปวิดีโอโมเมนต์การเคาน์ดาวน์ด้วยกัน จะเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่แฟนคลับฟินจิ้นไม่หยุดอย่างแน่นอนค่ะ ฉะนั้นตอนนี้ก็รอดูหนุ่มแพทริกคลั่งรักในรายการคาปากไปก่อนนะคะทุกคน ขอขอบคุณเบสคำสิงห์แพทริก ปวริศและนุ่น
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ